สวัสดีค่ะ ร้าน Caseintrend Shop นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูแบต Eloop E13 ระหว่างของปลอมกับของแท้ให้ดูกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีของปลอมออกมาเยอะแล้ว มาดูกันนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือของแท้ ตัวนี้คือของปลอม ให้ดูที่จุดแรกคือจุดที่สแตมป์นะคะ ของปลอมเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยชัด แต่ของแท้จะดูคมชัดกว่า ซึ่งตอนแรกจะมีบอกมาว่าของปลอมไม่มีสแตมป์แต่เดี๋ยวนี้มันมีนะคะ อีกจุดที่2ที่ต้องลองสัมผัสดูก็คือตัวพลาสติกที่ซีลกล่องอะค่ะ ของแท้เนี่ยมันจะดูแบบ หยุ่นๆนิ่มๆกว่า แต่ของปลอมเนี่ยจะกรอบแข็ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูข้างในกันนะคะ จุดถัดไปนะคะ พอเราแกะมาเนี่ย อันเนี้ย ก็จะเห็นความแตกต่างของตัวซองที่ใส่นะคะ ของปลอมจะเป็นซอง ธรรมดา นี้ไม่มี ส่วนของแท้นะคะ จะมีคำว่า Eloop เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ที่ซอง ติดอยู่ ตัววัตถุก็จะแบบนิ่มๆยืดๆได้หน่อยนึง นี่ก็คือจุดที่2นะคะ แล้วจุดถัดไปก็คือ แกะมาดูด้านในค่ะ ของปลอมเนี่ยวัสดุมันจะ ไม่เงา ผิวมันจะแบบ ฝืดๆหน่อยนึง แล้วก็เป็นรอยง่าย ส่วนของแท้นะคะ ตัวผิวสัมผัสเนี่ย จะเคลือบดีอะค่ะ จะเงาเป็นไฮกลอสสวย เทียบกันให้ดู เห็นไหมเอ่ย ดูสีก็ได้ค่ะ สีของปลอมจะออกเหลืองกว่าหน่อยนึง ของแท้จะออกขาวๆ อ่ะ จุดต่อไปนะคะ ก็คือด้านข้าง เรามาดูด้านข้างกัน ด้านข้างของแท้เนี่ย ถ้าเกิดเราจะเห็นว่ามันจะเป็นทรายนิดนึงที่เนื้อของ โลหะนะคะ แต่ของปลอมเนี่ย จะไม่ค่อยมี จะออกเรียบๆ อ่ะ แล้วลองเปิดดูนะคะ เห็นไหมคะว่า ของแท้เนี่ยไฟก็จะแบบติดทีละดวง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เป็นออกสีน้ำเงิน ส่วนของปลอมเนี่ย ก็คือติดทีเดียวเลย จะออกสีแนวฟ้าๆหน่อยสว่างนิดนึง นี่คือความแตกต่างอีกจุด แล้วจุดถัดมานะคะ ของแท้เนี่ย ตรงจุกเนี่ย สลับเสียบจะเป็นสีดำ ของปลอมจะเป็นสีขาว ดูที่ตัวงานนะคะ แล้วก็มาดูถึงตัวสายกันนะคะ คือในกล่องก็จะมีสายมาเหมือนกัน สายของแท้กับของปลอมก็คือของปลอมเนี่ยสายจะเหลี่ยม ของแท้สายจะมนๆ ตัวสีก็ต่างกันด้วย คือของแท้จะดูเป็นสีขาวกว่า ของปลอมจะเป็นออกเหลืองนิดนึง อันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันนะคะ เผื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อแบตสำรอง ส่วนของทางร้าน Caseintrend มั่นใจแน่นอนว่าเป็นของแท้ 100% ค่ะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ